นี่คืออ้อยแดงนะครับ อ้อยแดงหยวนเจียง เป็นอ้อยชนิดเดียวที่ คั้นน้ำทานอร่อยนะครับ ป้องกันเบาหวานนะครับ รักษาเบาหวานความดัน ครับ อ้อยแดง วันนี้ตัดไปขยายพันธุ์ปลูกก็เลยเหลือไว้ สองต้นนะครับ ถัดไปก็เป็น อ้อยสุพรรณนะครับ อ้อยสุพรรณ พันธุ์สุพรรณ คั้นน้ำอร่อยนะครับ
กำลังตัดอ้อยให้เด็กทานค่ะ
ว่ายน้ำเข้า ช่วยด้วยน้ำเข้า
น้ำเข้าแล้วเนี่ย
ตัดให้อีกนะ
น้ำท่วมตรงเนี้ย
ก็จะเอาไปปลูก เอาหญ้าไปเอาหญ้าไปตัดทันนะ
หวานเลย จ้า
แล้วคนอื่นอยากกินก็ให้มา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 ตัดนะ เข้าใจไหม ถ้าอยากกินให้มาตัด
เอาลำต้นเหรออาจารย์
เม็ดมันดิเม็ดมัน
เม็ดเหรอ
เม็ดอยู่ใต้ดิน
เออที่ไปทำโกโก้เดี๋ยวมันออก
เม็ดอยู่ใต้ดินเหรออาจารย์
อ่ะก็เป็นลูกยังไม่เป็นลูก
เออ อยู่ใต้ดินเหรอ
อุ้ย น้ำอ้อย
เขาขุดมาสิอาจารย์
หวานไหม ฮะ ระวังฟันหัก
ระวังฟันหักเธอเธอ
ที่จริงมันต้องใช้เครื่องปั่นเนี่ยไม่มีเครื่องปั่น
ระวังลูกชิ้นระวังมันโดนตา
บ้านเราไม่มีอ่ะ
อืมก็ใช้
เธอ
มีด
มีดปั่นเลย
กินแบบของ
เธอต้องหักครึ่งหนึ่งก่อน
อ่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ตัดไหมนี่ตัดไหม
เออหักกับข้อเข่าได้ไหม
เอาแค่เอาเปลือกออกอาจารย์ไม่ต้องตัด
หักกับเข่าเดี๋ยวมิวสิกมิวสิกไปห่างๆเดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวมันโดน เออ ไปห่างๆ เอาข้อเข่าห่างเออ
อืมก็กินนี่อ่ะ
นั่นน่ะ
ของครับ
ระวังฟันหักนะ
เออแล้วเอาไปล้างก่อนลูกเอา
ล้างเอาก่อนเราเลยก็ได้
ไปล้าง
ไปล้าง
ล้าง
ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อย
ต้องไปล้างก่อนกินต้องล้าง
อ่าล้างก่อน อย่างนี้ไปทิ้งใส่ต้นไม้นะมันจะได้เป็นปุ๋ย
ปุ๋ยชีวภาพ
อืม
อาจารย์หนูอยากบอกอะ
อ่าก็ปอกเลยอันนี้ให้ แต่อาจารย์ไม่อยากจะปอกแล้วปวดแขนนะ